ราคามังคุดร่วงหนักไม่ถึงเดือนจาก300 บาทเหลือ 50 บาท ชาวสวนเดือด ภาครัฐไม่เหลียวแล วอนนายกเศรษฐาช่วยเหลือด้วย ชาวสวนมังคุดตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด และอีกหลายๆพื้นที่ พากันเดือดร้อนจากราคามังคุดตกต่ำ สวนกระแสน้ำมันแพง ปุ๋ยแพง ค่าแรงแพง แต่ผลผลิตราคาถูก ทำให้ส่งผลกระทบกับชีวิตชาวสวน ที่ลงทุนมาทั้งปีเป็นเงินก้อน พอขายผลผลิตทำท่าจะขาดทุน โดยผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปสำรวจพื้นที่ชาวสวน เก็บเกี่ยวผลผลิตมังคุดที่สวนของนายเทียน รู้งาน อายุ 80 ปี เกษตรกรชาวสวนมังคุด บ้านคลองลือ ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ และนางเพียร ปานรัตน์ อายุ 70 ปี ที่กำลังนำคนงานเข้าเก็บผลมังคุด ภายในสวนมังคุด หลังเริ่มทยอยสุก เพื่อส่งขายให้ล้งรับซื้อมังคุดในตำบลบ่อพลอย นายเทียนรู้งานได้บอกว่าตนเองขาพิการทั้งสองข้าง ทำสวนมังคุดมาเกือบ 40 ปีแล้ว มีมังคุดอยู่ 30 ไร่ ที่ผ่านมาก็กำไร จากการทำสวนมังคุดมาแทบทุกปี มากบ้าง น้อยบ้าง แล้วแต่สภาพอากาศจะเอื้ออำนวย นานๆจะประสบปัญหาขาดทุนสักครั้ง แต่ส่วนใหญ่มาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป มังคุดติดผลน้อย แต่ปีนี้แม้อากาศจะเปลี่ยนแปลงไป มังคุดอากาศกระทบร้อนก็ประสบปัญหามังคุดเป็นโรคก้นจีบ แต่ก็ไม่มากนัก ผลผลิตโดยรวมยังดีอยู่ ติดผลประมาณ 70% แม้ผลจะไม่ใหญ่เท่าปีที่ผ่านมา แต่ก็ดกกว่าปีก่อน นายเทียนได้เล่าว่าในช่วงแรก ต้นเดือนมีนาคม เริ่มเก็บมังคุดวันแรกได้ราคากิโลกรัมละ 300 บาท ทำให้ชาวสวนพากันดีใจว่าปีนี้ราคามังคุดน่าจะดี ช่องทางทำสวนมังคุดสดใสแน่ๆ แต่อีก 2 วันต่อมาราคามังคุดลดลงเหลือ 270 บาท และอีก 2 วันก็ปรับลดลงเหลือ 250 บาท อีก 2 วันปรับลดลงเหลือ 230 บาท และอีก 2 วัน ก็ปรับลดลงเหลือ 180 บาท จนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับลดราคาเหลือกิโลกรัมละ 90 บาท และ 2 วันก่อนเหลือกิโลกรัมละ 80 บาท เมื่อวันที่ 14 เมษายนก็เหลือกิโลกรัมละ 60 บาท ส่วนวันนี้เคาะราคามาแล้วเหลือกิโลกรัมละ 50 บาทเท่านั้นค่ะ นายเทียนได้บอกว่าตนเองลงทุนทำสวนมังคุดปีนี้ถึง 2 ล้านบาท แต่ค่าแรงงานระหว่างปี ค่าปุ๋ยค่ายา ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับสูบน้ำรดมังคุด และยังต้องเสียค่าจ้างเก็บมังคุดอีก ซึ่งตนเองจ้างคนเก็บมังคุดวันละ 6 คน ค่าจ้างคนละ 600 บาท มองดูแล้วว่าราคามังคุดเหลือ 50 บาท แทบจะขาดทุน ซึ่งไม่ใช่ แค่ค่าจ้างค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่ยังเรื่องของคุณภาพมังคุดที่ผู้รับซื้อเข้มงวดมาก เรื่องมังคุดต้องได้คุณภาพ ต้องดูทั้งงวง หูมังคุด สีของผลมังคุดต้องได้ตามเกณฑ์ เก็บมังคุดสีไม่ได้ งวงไม่สวย หูไม่ดี พ่อค้าจะปัดตกไม่รับซื้อ ตนเองต้องเข้มงวดกับคนงาน ให้ดูผลมังคุดอย่างถ้วนถี่ นายเทียนได้บอกว่าตรงนี้ชาวสวนรับได้ เรื่องเก็บมังคุดต้องคัดคุณภาพ ชาวสวนจึงพร้อมใจกันเก็บมังคุดคุณภาพ เพราะใครเก็บมังคุดไม่ได้คุณภาพก็จะถูกคัดออกเองค่ะ แต่เรื่องที่วิตกกังวลและเป็นทุกข์กันมาก ในหมู่ชาวสวนคือราคามังคุดที่ดิ่งลงทุกวัน วันนี้เหลือ 50 บาทไม่รู้ว่าวันต่อไปจะเหลือเท่าไหร่ แต่ถ้าราคามังคุดต่ำกว่า 50 บาท หรือลงไปเหลือ 10-20 บาท ชาวสวนคงต้องเทกองมังคุด หรือปล่อยให้หล่นทิ้งโคนต้นไปเอง ไม่รู้จะจ้างคนมาเก็บไปทำไม นายเทียนและนางเพียรเจ้าของสวนได้บ่นถึงภาครัฐ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ารู้ปัญหาแต่ไม่มีใครลงมาดูแล ช่วยเหลือแต่อย่างไร ปล่อยให้ทุกชาวสวนอยู่กับชาวสวนไปแบบไม่สนใจใยดี จึงอยากฝากความทุกข์ความเดือดร้อนนี้ไปถึงนายกเศรษฐาให้ช่วยชาวสวนมังคุดโดยด่วนด้วย ขณะที่นายณัฐพลยิ่งประยูรเจ้าของล้งรับซื้อมังคุด ซึ่งชื่อว่าต้นหอมบ้านมะนาว ตำบลบ่อพลอยได้บอกว่าทางล้งติดป้ายให้ชาวสวนรู้ถึงการเก็บมังคุดคุณภาพแล้ว เพื่อให้ชาวสวนเก็บมังคุดอย่างถูกวิธี เพื่อแก้ปัญหาผู้รับซื้อปฏิเสธการรับซื้อมังคุด และบอกด้วยว่าสาเหตุที่ราคามังคุดตกต่ำอย่างรวดเร็วเพราะอันดับแรกเรื่องคุณภาพที่ทางล้งผู้ส่งออกไปประเทศจีน บอกว่ามังคุดสีไม่ได้ เป็นมังคุดไม่แก่ และขณะนี้ล้งรับซื้อเพื่อส่งออกยังมีน้อย ส่วนใหญ่ไม่เปิดรับซื้อ แต่ผลผลิตมังคุดเริ่มออกมากแล้ว ราคาจึงปรับลดลงอย่างรวดเร็ว ตนเองรับซื้อตามราคาที่ล้งรับซื้อส่งออกกำหนด คาดว่าหลังสงกรานต์ไปแล้ว จะมีล้งรับซื้อส่งออกเพิ่มมากขึ้น อาจจะทำให้ราคามังคุดดีขึ้นก็เป็นได้ แต่ถ้าไม่มีล้งรับซื้อเพิ่มราคามังคุดก็จะปรับลดลงกว่า 50 บาทก็เป็นได้ ก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปค่ะ News24 สถานีประชาชน พูลศักดิ์ บุญลอย ศิวพงศ์ บุญลอย ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน